จังหวัดร้อยเอ็ด เดินหน้ารณรงค์ความปลอดภัยทางถนน พุ่งเป้าสร้างการรับรู้กลุ่มเด็กและเยาวชน อนาคตของชาติ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายธรณิตเทพแผงตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม นายธรณิตเทพแผงตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวว่า จังหวัดร้อยเอ็ดได้สรุปการถอดบทเรียน การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่า ได้ผลการวิเคราะห์เชิงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ประกอบด้วย ด้านคน ส่วนใหญ่ยังคงเกิดจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่ โดยเฉพาะพฤติกรรมการขับรถเร็วและดื่มแล้วขับ ผู้ขับขี่มีพฤติกรรมการขับขี่รถจักรยานยนต์ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ขาดความรู้ความชำนาญในการใช้รถใช้ถนน มีพฤติกรรมการขับขี่ที่ประมาท เสี่ยงอันตราย ไม่เคารพกฎหมาย และมีการตัดหน้ากระชั้นชิด ด้านยานพาหนะ รถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงสุด รองลงมาเป็นรถปิกอัพ ยานพาหนะไม่พร้อมใช้งาน อุปกรณ์ส่วนควบของยานพาหนะไม่ครบสมบูรณ์ รถไม่มีประกันภัย ไม่มีการต่อภาษี ด้านถนนและสภาพแวดล้อม ประเภทถนนที่เกิดเหตุเป็นถนนสายหลัก ซึ่งเป็นถนนของอบต.ในหมู่บ้าน รองลงมาคือถนนกรมทางหลวง ลักษณะจุดเกิดเหตุเป็นทางตรง และบริเวณทางแยก ไฟฟ้าส่องสว่างไม่เพียงพอ ส่งผลให้ทัศนวิสัย และการก่อสร้างถนนบางเส้นทางยังไม่แล้วเสร็จ รวมถึงพื้นผิวถนนต่างระดับ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวว่า จังหวัดร้อยเอ็ด เตรียมขับเคลื่อนรณรงค์แบบพุ่งเป้าในกลุ่มเด็กและเยาวชน น้องๆนักเรียนนักศึกษา เพื่อสร้างการรับรู้ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย ผ่านหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิ องค์กรการกุศลต่างๆ เช่น โครงการฝึกอบรมวินัยจราจร การกำหนดพื้นที่หน่วยงานที่บังคับการสวมหมวกนิรภัย เป็นต้น โดยจังหวัดร้อยเอ็ด กำหนดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ณ สนามกีฬาโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อพุ่งเป้าสร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัยทางถนน ในกลุ่มเด็กเยาวชนและกลุ่มวัยรุ่น ให้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนสู่ถนนปลอดภัยในอนาคต